สวัสดีครับ FC น้าแฟรงค์ทุกคน วันนี้พบกับรายการน้าแฟรงค์พาเที่ยวนะฮะวันนี้ พามาถึง โขงเจียมนะครับ ดินแดงแห่งความสวยงามพระอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยาม ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมแต่ที่นี่เป็นวัดถ้ำสุวรรณคูหาของหลวงปู่ คำคนิ้งนะครับอันนู้นเป็น ฝั่งสปป.ลาวนะครับอันนู้น เมือง ชนะสมบูรณ์นะครับอันนี้ก็ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่ง โขงเจียม เป็นที่ประจบกันระหว่างแม่น้ำมูลกับแม่น้ำโขงนะครับก็เรียกแม่น้ำสองสีจะมาดูได้ที่นี่นะครับ ประเทศไทยสวยงามอันนี้เข้าสู่ ฤดูฝน ต้นพฤษภานะครับวันนี้ก็เริ่มต้นวันนี้อากาศดีนะแฟรงค์เลยพามาเที่ยวจากที่ ร้อนจากมาหลายวัน อุบลฝนพรำมาทั้งคืน วันนี้ก็เลยถือโอกาสพา มาเที่ยว คนมาเที่ยวเยอะนะครับ ลองวีคเอนด์ก็วันหยุด 3 วันนะครับ มาเที่ยว เมืองดอกบัวงาม อุบลราชธานีที่นี่โขงเจียมครับ ปากแม่น้ำมูล